Hello student สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะคะ จากที่เมื่อวานเนาะเราได้เรียนเรื่อง rooms ไปใช่ไหมคะ ห้องห้องต่างๆ ห้องต่างๆที่นักเรียนได้เรียนไปมีทั้งหมดกี่ห้องคะมีทั้งหมด 6 ห้องใช่ไหมคะห้องแรกก็คือ bedroom ใช่ไหม bathroom living room dining room แล้วก็ garage ใช่ไหมคะนักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ห้องต่างๆ ไปแล้วนะคะ วันนี้หยิบ activity books ขึ้นมาเลย หยิบ activity books ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 38 นะคะ หน้า 38 นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกว่า rooms นะคะ rooms ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ rooms แปลว่าห้องเรามาดูซิว่าห้องเนี่ย มี things in my classroom ใช่ไหมคะ มีห้องอะไรบ้างที่อยู่ในบ้าน เอ้ย ไม่ใช่ มีห้องใช่ไหมคะ มีสิ่งของอะไรบ้างที่อยู่ในห้องของเรา คำแรกเลย ตู้ใช่ไหมคะ ชั้นวางหนังสือนะคะสองคำนี้นะคะ ออกเสียงว่าคำนี้อ่านว่า wardrobe wardrobe แปลว่า ตู้เสื้อผ้า ต่อไปคำนี้อ่านว่า bookcase bookcase แปลว่า ชั้นวางหนังสือ เพราะฉะนั้นแล้วเขาให้นักเรียนทำอะไรคะ เขาให้นักเรียน look, read and circle the word ใช่ไหมคะ เขาให้นักเรียนดู อ่าน และก็วงกลมคำศัพท์ที่ตรงกับรูปภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนักเรียนรู้เลยว่าต้องโยงเอ้ยว่าต้อง circle คำว่า bookcase เขาวงกลมมาให้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 อ่านพร้อมกันเลยค่ะ lamp lamp ตัวนี้แปลว่าโคมไฟ ต่อไปคำนี้อ่านว่า mirror mirror แปลว่า กระจก นักเรียนวงได้เลยค่ะ วงเองเลยนะ ต่อไปข้อที่ 3 number 3 คำนี้อ่านว่า TV TV ต่อไป phone phone นักเรียนวงกลมสิง่ายๆเลยข้อนี้ ต่อไปข้อที่ 5 คำนี้อ่านว่า sofa sofa ที่แปลว่าโซฟานั่นเอง ต่อไป cupboard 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 ตัวนี้แปลว่า ตู้กับข้าวหรือตู้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 number 5 คำแรกอ่านว่า clock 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 ตัวนี้แปลว่า นาฬิกา ต่อไปคำนี้อ่านว่า TV TV นักเรียนวงกลมเลยค่ะ ว่าคำไหนที่ตรงกับรูปภาพของเรา ต่อไป number six ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 คำที่ 1 อ่านว่า bookcase bookcase แปลว่าชั้นวางอะไรนะคะ ชั้นวางหนังสือนั่นเอง ต่อไป table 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 ก็คือโต๊ะนั่นเอง เพราะฉะนั้นในรูปภาพเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยคืออะไร นักเรียน circle ได้เลยค่ะ วงกลมได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 ใหญ่กันนะคะ เขาบอกว่า look, read and write นะคะ ให้เรียนดู และก็เขียนใช่ไหมคะ เขียนอะไรเอ่ย เขียนคำศัพท์นั่นเอง อย่างเช่นข้อที่ 1 เขาบอกว่า It isn't a cupboard. It isn't a bookcase. มันไม่ใช่ตู้กับข้าว มันไม่ใช่ชั้นวางหนังสือ แต่มันคืออะไรคะ แต่มันคืออะไรเอ่ยตรงนี้ แต่มันคือ wardrobe wardrobe มันคือตู้เสื้อผ้านั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 เรามาดูพร้อมกันเลย It isn't a mirror มันไม่ใช่กระจก It isn't a lamp มันไม่ใช่โคมไฟ แต่มันคือ is a clock นั่นเอง แต่มันคือนาฬิกา เขียนไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 It isn't a table มันไม่ใช่โต๊ะ It isn't a bed มันไม่ใช่เตียง แต่มันคือเหลืออะไรคะ is a sofa แต่มันคือโซฟานั่นเองทันไหมคะคุณครูไปช้าๆนะ ต่อไปข้อที่ 4 It isn't a TV มันไม่ใช่ทีวี It isn't a lamp มันไม่ใช่โคมไฟ แต่มันคือ is a phone นั่นเอง เหมือนนักเรียนบอกว่า telephone นักเรียนนะphone ก็คือโทรศัพท์นั่นเอง เสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วนะคะนักเรียน open your book นะคะ next page เปิดหน้าต่อไปเลย หน้าต่อไปเขาบอกว่า listen and stick เตรียมสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์อยู่ทางด้านหลังเนาะ ดูให้ดีนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Unit 3 นะคะ เป็นเรื่องของ rooms นะคะ สิ่งของที่อยู่ภายในห้องภายในบ้านของเราต่างๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำที่ 1 number one number one คือ number one คือ cupboard นะคะ cupboard หาสติกเกอร์ cupboard ตู้มาติดเลยค่ะ ต่อไป number two table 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 ต่อไป number three bookcase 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 ต่อไป number four TV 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 และ number five sofa sofa โอเคไหมคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ one more time อ่านพร้อมกันนะคะ <laughs> one more time ไม่ใช่ time นะคะ I'm sorry one more time อีกครั้งหนึ่งค่ะ cupboard table bookcase TV sofa โอเคไหมคะ ทันเนาะ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ look match and write the word นั่นเอง เตรียมตัวโยงเส้นเลยค่ะ นักเรียนสังเกตดูว่านักเรียนจะโยงเส้นไปตรงไหนให้มันถูกคะคุณหญิง ดูตรงนี้ค่ะ นักเรียนเห็นรอยปะไหม นี่ นักเรียนเห็นรอยปะไหม สิ่งตำแหน่งที่วางอยู่ตรงนี้ต้องเป็นทีอะไรคะ ทีวีเขาโยงไปหาเลยทีวี โอเคไหมคะ ต่อไปเนี่ยเขาแขวนเสื้อผ้าอยู่แสดงว่าสิ่งที่หายไปของเขาก็คือตู้เสื้อผ้า ต่อไปเขาเอาหนังสือล่องหนไปวางที่ไหนคะ วางที่ชั้นวางหนังสือ และสุดท้ายเขากำลังฮัลโหลฮัลโหลแต่ไม่มีอะไรเลย แสดงว่าเขากำลังหยิบอะไรคะ หยิบโทรศัพท์ โอเคไหมคะ ลูกศรของนักเรียนตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้สีโยงเส้นได้นะ ต่อไปยังไม่หมดยังมีอะไรให้เติมอีกคะ ยังมีคำศัพท์ให้นักเรียนเติมอีกเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเริ่มมาเติมคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกคือ book อะไรนะคะช่วยกันตอบซิ bookcase นะคะเขียนให้ดีนะ B O O K C A S E bookcase ชั้นวางหนังสือ ต่อไป phone P H O N E phone โทรศัพท์ ต่อไป W A R D R O B E wardrobe ตู้เสื้อผ้า และสุดท้ายคือ TV ตู้เสื้อผ้านั่นเอง โอเคไหมคะ นักเรียนเขียนให้สวย อย่าลืมเอาสติกเกอร์มาติด แล้วก็ลากเส้นด้วยสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 2 หน้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.